นิพนธ์กันเลยนะคะนักลงทุนค่ะ ในตอนนี้เองตลาดส่งท้ายอยู่ที่ volume 57,000นะคะวันนี้ก็กระแทกมา 20 จุดเหมือนกันนะฮะ volume บางหรือเปล่า volume ตลาดวันนี้ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ volume เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ก็น้อยนะ
ค่ะ
ยังเป็นไปตาม pattern อยู่นะครับ ว่าโซนนี้ไม่ใช่โซนขายหุ้นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องตื่นตระหนกนะฮะ
อืม
time frame week ก็อยู่ในขาลงแล้วนะฮะลงเท่าไหร่อันนี้ ก็ไม่น่าจะหลุดนะฮะ 1,525 หรือ 1,500 นะฮะ แป๊บเดียวเองนิดเดียวนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น
ค่ะ
sideway แล้ว volume น้อยแล้ว volume เหลือ 57,000 60,000 70,000 ก็ถือว่าลดลงนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ลงยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ ใช้เวลาประมาณ3วันนะฮะอาจจะลงมากรอบล่างใหม่ก็ได้นะครับ แต่ลงไปเท่าไหร่แต่ปิดอย่าต่ำกว่า1523
ค่ะ
1524อันเนี้ยจะเป็น
อืม
ก็จะเป็นรูปแบบกลับตัวขึ้นนะฮะ ที่จะ rebound ขึ้นไปประมาณ 1,600 นะฮะ ส่วนเรื่องร้ายๆทั้งหลายแหล่ก็เอาเรื่องดีมาเป็นเรื่องร้ายกันหมดแล้วนะ ก็ได้ยินพูดกันถึง
ค่ะ
หุ้นกู้ชั่วนิรันดร์ คุณมันเคยได้ยินไหมฮะ
ค่ะ เคยค่ะ
ของที่พูดถึง AT1 เนี่ย ก็คือหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์เนี่ยผู้ออกได้เปรียบ
ค่ะ <laughs>
ผู้ออกได้เปรียบนะ
ใช่ใช่
คนถือเสียเปรียบนะฮะของบ้านเรา
ค่ะ คนถือต้องเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน
ของเราเนี่ยเราใช้เป็นเจ้าแรกในโลกเลย
เศรษฐีเล็กๆอย่างเรา
ตอนเกิดต้มยำกุ้งนะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องของเรา bank run นะครับก็มี2ธนาคารที่ใช้ก็คือ
อืม
K-Bank นะ
ทุน
กับ K-Bank กับ BBL นะฮะ ตัวนี้เขาถือว่าเป็นหนี้นะฮะ
อืม
เป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เป็นหนี้แต่
ค่ะ
นับเป็น Tier 1นะเขาเรียก A ก็คือ additional Tier 1 แต่นับเป็นเงินของทุนของธนาคารนะ
ทุนสำรอง อืม
เป็นขั้นที่หนึ่งด้วย
ค่ะ
เขานับ
แข็ง
เป็นส่วนของเจ้าของคือส่วนของธนาคารถือว่ามีความสำคัญเท่ากับทุนเลยนะแต่เป็นหนี้นะ
อ่า
แต่เป็นหนี้นะฮะ
จ่ายเป็นดอกเบี้ย
ใช่
จ่าย
อันนี้ความเสี่ยงมันจะเกิดขึ้นถ้าแบงก์เราเนี่ย ไปถือ <laughs> AT1 ของไอ้พวกเครดิตสวิสอันนี้จะเสี่ยง แต่ถ้าแบงก์เราออกเป็นฝ่ายออกเนี่ยมันไม่ได้เสี่ยงอะไรนะ
ไม่ได้
มันไม่มีความเสี่ยงนะครับเพราะผู้ออกได้เปรียบคือผู้ออกจะเรียกคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
จะเรียก
อืม
จะถ่ายถอนเมื่อไหร่ก็ได้จะไม่ถ่ายถอนก็ได้นะครับมันจึงมีความมั่นคง
ค่ะ อืม
นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เวลาไปคำนวณก็ไม่ได้อยู่ในส่วนของส่วนทุนนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไปอยู่ในส่วนทุนน่ะทำให้กำไรต่อหุ้นของเจ้าของมันก็สูงขึ้นถูกไหมครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะเพราะฉะนั้นแบงก์เราไม่ได้มีความเสี่ยงเรื่องที่มาพูดกันนะฮะบางทีเราฟังนักวิเคราะห์เขาจะพูดไปแบบภาษาของเขาอะนะ
ไม่หรอก
แต่เราบางทีเราฟังแล้วไม่รู้เรื่องเราก็จะกังวลนะครับ ก็ไม่มีความเสี่ยงอะไรกับแบงก์เราเลยตัวนี้นะฮะเป็นส่วนที่ เราใช้มาก่อนส่วนธนาคารทั้งโลกก็ใช้ตอนที่เกิด hamburger crisis นะฮะ ธนาคารอื่นก็เอาไปใช้นะครับ หุ้นทุกตัวเนี่ยหลายตัวไม่ต้องถามเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ดูว่าลงมาไม่มี volume นะครับคุณไม่ต้องขายแล้วล่ะนะครับ ถ้าคิดจะขายหุ้นโซนแถวเนี้ยก็เลิกเล่นหุ้นไปเลย ไม่ใช่บอกไม่ถึงว่ามันจะไม่ลง นะครับคือเราควรจะขายมาแล้ว เราควรจะขายมาแล้วเราไม่ขายแล้วหุ้นลงมา
อืม
20-30% แล้วเราจะขายหุ้นเนี่ยอันนี้ก็
ค่ะ
เลิกเล่นหุ้นไปเลยนะฮะ คือตรงนี้ต้องถือหุ้นสู้ตายอ่ะสู้ตายนะฮะ
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดของหุ้นเนี่ยก็ต้องดูเป็นรายตัวนะ
อืม
คือถ้ามันเข้ามาในเขต oversold นะฮะสมมติเนี้ย time frame week ลงมานะฮะอยู่เป็นขาลงแล้วใกล้เขต oversold มันจะลงต่อไปอีกสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ เนี่ยสมมติว่ามันอยู่แถวนี้นะครับสุดท้ายมันก็จะขึ้นสูงกว่าบริเวณแถวนี้
อืม
นะครับ เครื่องมือที่ใช้ได้ดีที่สุดในขณะเกิดวิกฤตตัวนี้ก็คือเทคนิค นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของพื้นฐานเนี่ยคุณไปฟังเถอะเขาจะพูดออกมาไม่เหมือนกันหรอกนะฮะแต่ละเจ้านะฮะ นะครับ ก็กลับไปย้อนดูนะครับ สิ่งที่เขาพูดกันมายุบสภาแล้วหุ้นจะขึ้นหุ้นลงนะฮะ ไม่ได้ขึ้นนะครับ
ค่ะ
อะไรที่เป็น story ต้องระวังในการฟังนะครับ เรื่องของแบงก์ล้มจบแล้ว UBS Credit Suisse จบแล้วครับ ไม่จบก็พังทั้งโลกอ่ะนะครับ หรือแบงก์ในอเมริกาเนี่ย ในอเมริกามีแบงก์ล้มมาแล้ว 5,600 แห่งนะ ไม่ใช่คือแบงก์เขาจะเป็นแบงก์เดี่ยวๆเพราะนั้นก็ล้มไปเขาก็เอาทรัพย์สินไปขายไปอะไรไปแล้วครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็มีการถูกเทคโอเวอร์ไปนะฮะ ดีที่สุดเขาก็ แบบปล่อยล้มไปเลยแล้วก็ถ้าเป็นแบงก์สาขาเดียวอะไรเงี้ยนะ แห่งเดียวมีแต่สำนักงานใหญ่
แบงค์ตำบล
เขาก็ซื้อทรัพย์สินไปเลยซื้อหนี้ไปเลยแล้วก็เจ้าของก็เจ๊งไปนึกออกไหมฮะส่วนประกันเงินฝากเขาก็ไปจ่ายคืนให้กับผู้ฝากเงินนะครับถ้าถึงขนาดว่าเขาค้ำประกันเงินฝาก
แบงค์จังหวัด ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
100% แล้วทุกธนาคารแล้วเนี่ยแบงก์ยังล้มอีกนะ ระบบอื่นก็ล่มหมดครับ ระบบการเงินทั้งโลกจะล่มหมดนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จบแล้ว เอาเรื่องของเราดีกว่านะฮะ
ค่ะ อ่าอ่า
TFEX เอาไง เป็นฝั่ง long นะเพียงแต่ว่า
ค่ะค่ะ
long ตรงไหนนะฮะ
ฟัง
เอาว่าถ้าหลุดนะฮะถ้าหลุดปิดต่ำกว่า932
อืม
928นะฮะ อ่ะวันนี้อาจจะปิดต่ำกว่า932นะถ้าปิดต่ำกว่าก็ไปดูที่เดิม905แล้วก็
อื
ดู volume อย่างเดียวถ้า volume ตลาดน้อยก็ long เข้าไปเลยครับไม่ต้องสนใจนะฮะ เพราะ stop ก็คือ896 stop น้อย stop สั้นนะครับ pattern น่าจะเป็นรูปแบบนั้นนะแต่เราไม่รู้ว่าตัวเลขข้างล่างเนี่ยจะเป็น920 918 910อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่น่าจะเกิด รูปแบบกลับตัวขึ้นภายใน 2-3 วันนี้นะฮะ 2-3 วันนี้ไม่น่าจะเกิดจากนี้ ทุกอย่างจะกลับ
ค่ะ
ตีลังกากลับกันหมดเลย ตีลังกากลับไม่ถึงว่าทองที่ขึ้นอยู่เนี่ยก็จะตีลังกาลงนะฮะ ถ้าทองขึ้นมาด้วยเหตุผลว่าแบงค์ล้มเนี่ย แบงค์ไม่ล้มฮะ ทองจะลงนะฮะ เว้นแต่ทองขึ้นมาโดยการชักจูงด้วยเหตุผลอื่นก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อยู่ในเขต divergence เป็น doji ไม่ลงง่ายๆนะทองก็จะไม่ลงง่ายๆนะครับ จุด short ยังไม่ได้พอตนะฮะจุด short ยังไม่ได้ plot plot เร็วสุดก็เป็น 1927.8 นะครับ ดูตรงนี้นิดหนึ่ง1988 จริงๆหลุด 1987 นี่ก็เป็น short แล้วนะ ดูก่อนใช่ปะ มันเหมือนมี 1987 อยู่1974 ก็ได้นะฮะหลุด 1974 แล้วค่อย short นะฮะ มันจะไม่ลงง่ายๆนะครับเพราะถ้าเราไป short แล้วมันไม่ลง มันยืนอีกเป็นสัปดาห์นะฮะ อันนั้นจะทำให้เราไม่ได้ตังค์นะคือ short แล้วต้องลงเลย หรือรอแท่งเทียนหนึ่งแท่งของ time frame week ที่เป็นแท่งแดงหนึ่งแท่งก็ได้นะครับ แล้วค่อย short ก็ทันนะฮะก็ทันนะฮะ ก็ทองคำโซนนี้ไม่ใช่โซน long แล้วนะครับ ทั้ง overbought super overbought divergence นะฮะ แล้วก็ divergence ใน time frame ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่ทองจะวิ่งขึ้นไปอีกแต่สำหรับคนที่ long มาจากข้างล่างนะครับ อยากถือต่อก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ stop loss จะเอาไปที่ 1810 เลยก็ได้นะฮะถือยาวๆ อย่าถือยาวนะครับ ก็จะเป็น stop loss ที่อยู่ใกล้สุดก็ยังเป็น 1920 นะ
ค่ะ
19 เดี๋ยวดูก่อน ที่เดิมนะฮะ1904 นะครับ ยังไม่ได้ plot stop loss ใหม่นะฮะ ส่วนการเทรดก็อาจจะ stop loss ไปตอนหลุด 199 ก็ได้ นะครับโซนแถวนี้เป็นโซนที่รอว่าจะปิดลองมาปิดตรงไหน แล้วมาจาก 1810 1814 นะ ก็กำไรเยอะกันพอสมควรแล้วนะครับ ดูปิดนะครับ ไม่ใช่ดู long นะฮะคริปโตเหมือนกันนะครับ ถามคริปโตมานะครับ
ค่ะ
ดูบิตคอยนะฮะบิตคอยก็อยู่ในเทคนิคเหมือนกันนะฮะอยู่ที่ว่าเราใช้เครื่องมืออะไรนะฮะ
บิตคอย
เทคนิคของบิตคอยก็อยู่ในเขตของ divergence นะครับของtime frame day นะครับ อันนี้เราไม่เรียกว่า divergence นะ เพราะว่าเขาลงมาข้างล่างแล้ว ลงมา 30 นะฮะ อันนี้เป็นคลื่น 5 อยู่ เรารอสัญญาณ reversal นะฮะของ อันนี้เป็นเดี๋ยวนับให้ดูนะครับ ขึ้นมาครบ cycle แล้วเพียงแต่ว่าขึ้น5จะจบตรงไหนนะฮะ จะจบตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ1 2 3 A B C 4อันนี้ทำ5 Divergence ทั้ง MACD นะฮะ แล้วก็ RSI นะโซนแถวนี้ไม่ใช่โซน ที่จะ long Bitcoin แล้วนะครับคือเราใช้เครื่องมืออะไรเราใช้เครื่องมือนั้นนะครับ การหลุดที่เร็วที่สุดนะฮะ ก็คือ 25,000 นะฮะการหลุด 25,000 นะครับถึงจะลงนะฮะถ้าไม่หลุด 25,000 ก็ยังไม่ลง ก็ยังไปต่อได้นะ 29,000 30,000 เลยเนี่ยได้หมดเลยนะฮะ ถ้ามันยังขึ้นอยู่ก็คือยังขึ้นอยู่ นะครับ แนวต้านต่อไปก็อยู่ที่นะแถวโซนนี้นะครับ 29,000 30,000 32,000 เนี่ยได้หมดนะฮะสามารถขึ้นต่อไปได้ในคลื่น cycle ที่5นะฮะ แล้วก็จบ ตรงนี้ก็จะเป็น1แล้วก็ลงมาเป็น2ก็แสดงว่า Bitcoin อาจจะเป็นขาขึ้นแล้วนะ ในระยะยาวอาจจะเป็นขาขึ้นแล้ว เป็นขาขึ้นก็1 1ขึ้นมาจาก 14,000 15,000 ขึ้นไป 32,000 ก็ลงไปห้ามหลุด
ค่ะ
14,000 ห้ามหลุด 15,000 นะครับ
อืม
2ก็ลงได้อีกนะไม่ใช่ลงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จบไป cycle หนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ time frame week ของ Bitcoin ก็ ถ้าจะจบอ่ะ ส่วนใหญ่แล้ว time frame week มันจะ overbought อันนี้มันยังไม่ overbought นะ63เองนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสลุ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีโอกาสขึ้นต่อไป นะครับคิดว่าถ้ามันขึ้นจากนี้ไปถึง 30,000 32,000นะมันก็จะ overbought เนี่ยแสดงว่าจบ1จริงอันนี้ก็จบ5ขึ้นจริงก็จะเป็น divergence จริง ก็โซนแถวๆนั้นก็เป็นโซนที่ lock profit นะครับ
หนึ่งของ week ห้าของ day ใช่ไหมคะ
FPG ขึ้นอะไรไม่มีขึ้นมั้ง FPG นะฮะ
อืม
เป็นขึ้นหุ้นเป็นขาลงนะครับ ก็เขาขึ้นมาเขาก็คิดว่าเขาเป็นคริปโตมั้งนะฮะ FPG
ใช่ใช่ JTS
เขาคิดว่าเขาเป็นนะครับไม่มีคลื่นอะไรนะฮะ
XPG
ยังเป็นคลื่น A ของ
NX
time frame มันนะฮะ เป็นคลื่น B ของ time frame week นะฮะเดี๋ยวดู
ค่ะ
B ป่ะเดี๋ยวดูก่อนมันสลับซับซ้อน A B อยู่ในคลื่น C แล้วหมายถึงว่า อันนี้เป็น A B C หมายว่าจบขาลง คือคลื่นขาลงนะไม่ใช่ราคานะ ราคาเนี่ยไม่รู้จะลงไปไหนแล้วล่ะก็มีราคาต่ำๆก็20ตังค์60ตังค์นะฮะ FPG ก็ยัง time frame week ยังเป็นโอ้ไม่ใช่โซนขายนะไม่ใช่โซนขาย
ค่ะ
คือตอนที่ตลาดมันเริ่มแบบนี้ไม่ต้องไปดูว่าจะขึ้นอะไร ดูหาสัญญาณซื้อนะครับแล้วดู Dow Theory อย่างเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไปนับคลื่นนะครับเพราะหุ้นพวกนี้นับคลื่นไม่ได้นะฮะ กราฟ BGRIM GPSC ดูแข็งกว่าตลาด
ไป
ก็เ
<laughs> ไฟฟ้า
ขาก็หาตัวมาประคองเซตไว้นะครับ คือถ้าเราจะ
อืม
ไม่ยอมจ่ายตังค์ไปอีกนะฮะ ก็คือไม่มาซื้อหุ้นให้หุ้นขึ้นเราจะปลอดภัยพี่พูดตลอดนะ
อ่ะ อ่า
ถ้ามันไม่ขึ้นก็เรื่องของมันถ้าจะขึ้นให้ฝรั่งมาซื้อถ้าฝรั่งไม่ซื้อก็ไม่ต้องขึ้น
อ่า
ไม่ต้องขึ้นก็เล่น
อ่า
TFEX กันไปเล่นอะไรกันไปแต่ถ้าจะขึ้นเราอย่าเป็นคนซื้อให้ขึ้นอันนั้นเราจะปลอดภัยนะฮะ แต่ถ้าเรา กลัวว่าหุ้นเราลงแล้วเราจะเสียหายนะฮะ ให้เราย้อนกลับไปดูนะครับหลายๆครั้งที่ขึ้นแล้วเราทำขึ้นนะฮะแล้วหุ้นมันขึ้นมาแล้วไม่ทุนเราเนี่ยไม่เท่าทุนเราก็ไม่ได้ขายอยู่ดีนะครับ ที่มันขึ้นมารอบก่อนฝรั่งทำขึ้นนะเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับเราไม่ควรทำขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนไทยเป็นกองทุนอะไรหุ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไรเพราะขึ้นมาเราก็ไม่ได้ขายติดอยู่ข้างบนกันแบงก์กรุงเทพ 180มันก็ไม่ได้ขายก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอขึ้นไปเราก็ไม่ขาย นะครับเพราะนั้นคนที่จะทำขึ้นเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นให้ฝรั่งมาทำนะ พี่คิดว่าแบบนั้นนะเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ อืม
ตื้อไป ตื้อไปนะครับอยากซื้อก็หุ้นดีก็ซื้อสะสมไปคิดว่าแบงก์มันไม่ พังไม่เจ๊งอะไรจะซื้อก็ซื้อสะสมไปอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่ต้องไปซื้อไล่ให้มันขึ้นนะอันนั้นน่ะจะผิดพลาดเงินจะ
ค่ะ
ออกนอกประเทศไปมากขึ้นเรื่อยๆนะอันนั้นจะมีปัญหามากกว่านะครับ
อืมค่ะ
ประมาณนี้นะ
อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะ
ถ้า F ทองคำแถวนี้ได้เลยไหมครับก็อันนี้แล้วแต่ความสามารถ
ว่าจะเด้ง
นะฮะ แล้วแต่โซนแถวนี้ไม่ใช่โซน long แต่ เวลา long นะครับไม่ต้องรอให้ชนะเสี่ยง
ค่ะ
long ได้ แต่เวลา short
อื ม
ต้องให้แพ้ก่อนเร็วที่สุดก็คือ
อืม
1974ใช่ไหมที่บอกถ้ามันไม่หลุด1974ก็ไป short นะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
แต่ถ้าคุณ short ทีนี้ถือว่าแถวว่าคุณเสี่ยง short แล้วต้องรับผิดชอบตัวเองนะ
ค่ะ
รับผิดชอบตัวเอง คือมันอาจจะขึ้นไป 2,000 2,050 ไปก็ได้มันอาจจะขึ้นไปก็ได้เพราะว่ามันยังไม่แพ้นะฮะ
เพราะว่ามันอาจจะฟาดไปเบี่ยง อืม
พลังส่งมันแรงมากเพราะฉะนั้นมันยังไม่แพ้เนี่ย
ค่ะ อืม
วันนี้ก็ไปแค่ doji ใช่ไหมครับไปแค่ doji นี้เป็นแท่งแดงเนี่ย
ค่ะ
short อย่าไปติดยึดเรื่องราคาอย่าคิดว่าเราจะ
อืมรอแท่งกัน
short ที่จุดสูงสุดแบบเนี้ย
อืม
นะครับเราจะ
อืม
short จุดสูงสุดไปที่ 1,900 1,900 มันขึ้นไป 2,000 มันไม่สุดไงต้องรอให้มันมีสัญญาณมี
สูงสุด 1,900 เออ
reversal ก่อนเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแสดงว่ามันแข็งมากพอมันแข็งมากเนี่ยเราไปสวนเทรนตอนที่มันแข็งแข็งเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็จะไม่เราจะผิดพลาดในระยะสั้นนะถึงแม้ว่าเราจะถูกอะแต่เราจะไม่รอดนะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันแกว่งกันรุนแรง
ใช่ให้ฝรั่งมาถือหุ้นบ้าง นะครับ
ค่ะแหมฝรั่งก็ไม่มีติดหุ้นนะจ๊ะตัวเอง
เขาไม่ติดหรอกครับ
ขนาดแบงก์เขาจะล้มทั้งโลกเขาไม่ล้มเลย
เขาพิมพ์เงินมาเขาไม่สนใจหรอกนะฮะ
อืม อืมอืม
เราต้องกลับไปปลูกข้าวกันใหม่อ่ะของเขาก็แค่พิมพ์เงินแล้วจะไปเขา
เราไมซี่ <laughs> ใช่ใช่
ไม่ติดแล้วมันเป็นเกมอ่ะเกมที่เขามา
โอ้ ย เขาทำเงินเราทำข้าว
เขาพิมพ์เงิน
เขาติดหุ้นก็สบายใจเขา
เขาพิมพ์เงินมาซื้อหุ้นแล้วขายข้าวแล้วมีกำไรแล้วถึงไปซื้อหุ้น
ค่ะ อืม โอ้อัง
ใครจะชนะใคร
ใช่ใช่คือแบบโลกมันคนละแบบกันนักลงทุนบางทีเราแบบมันไม่ใช่ทางเราอ่ะมันเป็นทางเขาต้องตามทางเขานะฮะ
ใช่ ไม่เข้าใจ มันทางเขา ใช่
อ่าค่ะแต่ทีก็ทำยังไงเราก็โอ้ดูว่าทำไปหน่อยนะนิดๆหน่อยๆ
ก็โซนนี้พี่คิดว่าติดหุ้นก็อยู่เฉยๆแต่หุ้นอะไรอันนี้ก็ต้องมีความรู้ก็ไปดูเอาเองนะฮะคืออย่างนี้อย่ามาตัดสินใจมาขายหุ้นแถวแถวเนี้ย
อ่า ค่ะ อืม อ่าได้ได้ได้ อืม
แต่พี่ไม่ได้บอกว่า
1,500 ห้าห้าห้า
ทั่วไปนะ เอาว่าหุ้นแบงก์ หุ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ มันเราไม่ได้ขายขาดทุน
อืม
30% เนี่ย แต่ถ้าเป็นหุ้น X วันนี้มันขึ้นดีนะ หุ้น X วันนี้มันขึ้นดีนะพวกหุ้น X คริปโตอะไรมันก็ขึ้นหมดนะเขาก็มาเก็งกำไรไหมซิก้าบุ๊กเนี่ยเห็นไหมนะฮะบุ๊กซิก้าอะไรพวกเนี้ย
อืม พูดละ อ๋อขึ้น XPG ค่ะ เออบุ๊
ไอที่ทำ
เออ
บิตคอยอ่ะเขาก็จะขึ้นนะฮะ มันก็มาเล่นกัน
อืมใช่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  TS
พวกเนี้ยเขาก็มาเล่นกันซึ่งเราเล่นทันกันไหมนะ
แต่ต้องใช้วิทยายุทธเองนะ
วิทยายุทธเองนะฮะ
วิทยายุทธเอง
มีหุ้นถึงขนาดแบบนี้ขนาดนี้แล้วก็
เออ เออเออ
ถ้าจะซื้อเฉลี่ยก็ไม่ต้องซื้อเฉลี่ยนะฮะเพราะว่า
พร้อมขอบคุณ
ตลาดยังลงไม่จบในภาพใหญ่ตลาดยังลงไม่จบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จบอาจจะ 1,400 1,300 1,200 1,100อะไรไม่รู้แหละนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าแถวเนี้ยยังไม่จบแต่มี
ค่ะ
rebound ไปโซน 1,600นะฮะ เอาว่าเดือนหน้าเดือนเมษาเนี่ยจะ
ค่ะ
rebound นะฮะ
ใช่
สิ้นเดือนนี้ก็ปิดให้ได้ที่15 1521นะฮะ ถึงสิ้นเดือนนี้นะปิดให้ได้1521
ค่ะ
1543 ไม่มีปัญหาเลย1521เนี่ยห้ามหลุด
มัน
แนวรับสุดท้ายเลย
หัวหนึ่งหนึ่งห้าสี่
ถ้าเดือนนี้ปิดต่ำกว่า 1521เนี่ย
สี่สี่แปด
อันนี้ก็ชะตากรรมนะ คือมันจะทรายว่า
มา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 
มันจะต่ำกว่า 1,500 ลงไปนะ
ค่ะ
ในรอบต่อไป
ค่ะ ต่ำ1,500ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาก็ขายเดี๋ยวไปเราซื้อใหม่
ต่อ 1,500ก็ นิดเดียว สมมติ 1,500 ลงไป 1,400 ก็อีก
อืม
7% นะฮะ แต่หุ้นในพอร์ตเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันพังนะ
อืม
<laughs> สรุปว่า
ไม่พังไม่พัง
เราขายหุ้นกันมาตั้งแต่มกรานะครับแล้วเรารอซื้อหุ้น
อ่า โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะซื้อไปสัก 10% 20% ทยอยซื้อตัวที่ลงมาที่เกิดสัญญาณ
อืม ค่ะ
oversold
ค่ะ
divergence อย่างเงี้ยนะครับก็ทยอยซื้อไป นะครับ
อ่า
เซ็ตก็เรื่องของเซ็ตหุ้นก็เรื่องของหุ้น
อ่า
ถ้าจะซื้อหุ้นก็เอาหุ้นอะไรล่ะ
อ่า เซ็ตปิด อ่าอ่าไม่เป็นไรเซ็ตปิดหัวเราะเยาะใส่นักทุนบอกหัวเราะใส่รายย่อยปัดพัน <laughs> เซ็ตปิดพัน
ใช่ 55ดีไม่ .55 นะ
<laughs> ไม่ได้หัวเราะนะคะ55ถ้าจุด 55นี่ล็อกเลยเลขล็อกเลยพี่เลขล็อก
ขำ .55 .5 นี่ขำเลย
เลขท้ายสองตัว เลขท้ายเลขบนเลขเรียงเลขอะไรเหมือน
โอ้เลขสวยนะเนี่ยเลขนี้
อ่ะ
เลขนี้นี่ป้ายราคาเป็นล้านเลยเนี่ย55เนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่รู้ใคร
ไปประมูลมาปะเนี่ย ไป
ไม่รู้ใครเขาจองอะไรไปไม่รู้เลข55แล้วมีคนบอก55
โอ้
ใครจองอะไรไม่รู้
เลขดีเลขเด็ดพรุ่งนี้หุ้นขึ้นอ่ะโอเค
ไปพรุ่งนี้ไหมอีก2
ขอบคุณค่ะ
วันอีก2 วันใจเย็น อีก2 วันอีก2 วัน
โอ้ยนี่ดอยเหอะเคี้ยวหน่อยไม่ได้ละ
อีก2 วัน bottom อีก2 วัน bottom
ให้มันเป็นโดจิใช่ไหมให้มันเป็นโดจิ
โหเงี้ยมันต้องมี
ทำสัญญาณกลับตัวทำสัญญาณกลับตัว
คือถ้ามันจะขึ้นจาก 1,600อ่ะแล้วมันขึ้นจาก1,500เนี่ยมันจะวิ่งได้ดี <laughs> ถ้ามันขึ้นจาก 1,550 แล้วจะไป 1,600อ่ะมันเหลือนิดเดียว
ใช่ทะลุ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  ยาก
มันไม่มีอะไรให้ขึ้นมันไม่มีกับพลังกำลังใจให้เล่น
แต่กดระหว่างวันเพียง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 ได้แต่ตอนปิดให้มันสวยกันแล้วกันนะ
ใช่ใช่นี่ถือว่าทำได้ดี
โอเคอ่ะ
volume ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ volume ก็ยังอยู่ใน pattern ของรูปแบบที่เราจะเรียกรูปแบบกลับตัว volume ต้องน้อยนะฮะ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มีข่าวที่ยุโรปมามันก็
เตรียมพร้อม
ขายมามันก็สเวมันก็เหวี่ยงขึ้นกลับมาได้อีกไม่ได้เสียหายอะไรนะ ครับ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคมานี้
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สำหรับคนที่มีความรู้เทคนิคที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะสัญญาณกลับตัวทุกคนลุ้นขอให้มันมีสัญญาณกลับตัวสวยๆแต่สัญญาณกลับตัวสวยๆนี้มันก็กระแทกหัวใจนักลงทุนเหมือนกันนะเวลาเขาปักตูมนะโลแต่ RSI ตึงเป็น